รีวิวเสริมจมูกของน้องนิ่มนะคะที่ BJ clinic ทรง บี เจ Super S นะคะ หลังทำเสร็จทันทีค่ะ เดี๋ยวแอดมินพาไปชมเลย อันนี้จำรูปก่อนทำได้นะคะ อันนี้คือหลังทำเสร็จทันทีนะคะ สวยปลายพุ่งเรียวมากนะคะ กับทรง BJ Super S นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวยปังมากนะคะ กับน้องนิ่มนะคะอ่า ก่อนทำด้านหน้านะคะอ่าอันนี้คือการก่อนทำ interdome นะคะอ่าจะเห็นว่าปลายป้านออกทั้งสองข้างนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวมาดูด้านตรงหน้านั่งนะคะ ลูกค้าเงยหน้าขึ้นให้หน่อยค่ะ สวยเปลี่ยนมากนะคะ เดี๋ยวเทียบกันชัดๆอีกหนึ่งรอบนะคะ สวย slope ปลายพุ่งสุดๆเลยนะ เสริมจมูกกับน้องนิ่มที่ BJ clinic นะคะ สวยมากค่ะ สำหรับใครที่อยากได้ทรง BJ Super S ก็แนะนำเลยค่ะ เดี๋ยวก้มหน้าลงนิดนึงนะลูก สวยปังเปลี่ยนเลยนะคะที่ BJ clinic รามคำแหง ยี่สิบสี่ ค่ะ